สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันอีกแล้วในบทที่สามเรื่องเวลา วันนี้เราจะเรียนรู้เรื่องอะไรนั้น เราไปทบทวนความรู้กันเมื่อชั่วโมงที่แล้วกันก่อนนะคะ เด็กๆดูภาพนาฬิกานะคะ แล้วตอบคำถามว่าเป็นเวลาเท่าไหร่ถูกต้องแล้วค่ะ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบสองนาที เขียนบอกเวลาแบบใช้มหัพภาคและทวิภาคได้ดังนี้ค่ะ ตัวอย่างต่อไปกันเลยนะคะ เด็กๆหาคำตอบช่วยกันค่ะเก่งมากค่ะเด็กๆ เวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบแปดนาที เขียนบอกเวลาแบบใช้มหัพภาคและทวิภาคได้ดังนี้ค่ะ ข้อต่อไปกันนะคะเด็กๆ ช่วยคุณครูหาคำตอบด้วยนะคะถูกต้องแล้วค่ะ สิบห้านาฬิกายี่สิบเก้านาที เขียนเวลาแบบใช้มหัพภาคและทวิภาคได้ดังนี้ค่ะ ข้อสุดท้ายกันเลยค่ะเด็กๆเก่งมากค่ะเด็กๆ เวลา สองนาฬิกายี่สิบแปดนาที เขียนเวลาแบบใช้มหัพภาคและทวิภาคได้ดังนี้ค่ะ เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ การแข่งขันกีฬาในภาพคืออะไรคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ คือกีฬาวอลเลย์บอลนั่นเองค่ะ เอ๊ะ แล้วถ้ากีฬาวอลเลย์บอลเริ่มแข่งจาก แปดนาฬิกาถึง เก้านาฬิกา แล้วระยะเวลาที่ทำการแข่งขันจะใช้เวลากี่ชั่วโมงกันคะเด็กๆ เราไปหาคำตอบกันค่ะ ถ้าเริ่มแข่งขันจาก แปดนาฬิกา จนถึง เก้านาฬิกา เด็กๆสังเกตที่เข็มยาวนะคะ เข็มยาวเคลื่อนที่ครบหนึ่งรอบ ใช้เวลา หกสิบ นาที หรือ หนึ่ง ชั่วโมง แล้วเข็มสั้นจะเคลื่อนที่จากเลขแปด ไปเลขเก้าค่ะ เด็กๆสังเกตตรงที่คุณครูวงกลมนะคะ เวลาจะเป็นนาทีเท่ากัน เราจะเขียนบนเส้นจำนวน คือเวลาเริ่มต้น แปดนาฬิกา และเวลาสิ้นสุดที่ เก้านาฬิกา เวลาที่เราทำการแข่งขันใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมงหรือ หกสิบ นาทีค่ะ เด็กๆคงคุ้นกับภาพกีฬานี้ใช่ไหมคะ ใช่แล้วล่ะค่ะ เป็นการแข่งขันฟุตบอลนั่นเองค่ะ ถ้าเริ่มต้นการแข่งขันจาก เก้านาฬิกาสามสิบนาที จนถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาที ใช้ระยะเวลาในการแข่งขันกี่ชั่วโมงคะเด็กๆ เวลาเริ่มต้นที่ เก้านาฬิกาสามสิบนาที จนถึงเวลา สิบนาฬิกา เป็นระยะเวลา สามสิบ นาที แล้วจาก สิบนาฬิกาไปจนถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาที เป็นระยะเวลาอีก สามสิบ นาที ดังนั้นแล้ว จากเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาที เป็นระยะเวลา สามสิบ บวก สามสิบ เท่ากับ หกสิบ นาที หรือ หนึ่ง ชั่วโมงนั่นเองค่ะ เด็กๆสังเกตที่คุณครูวงกลมนะคะ เวลาเป็นนาทีเท่ากันคือ สามสิบ นาที เราจะเขียนบนเส้นจำนวน โดยเวลาเริ่มต้นที่ เก้านาฬิกาสามสิบนาที และเวลาสิ้นสุดที่ สิบนาฬิกาสามสิบนาที โยงเส้นจาก เก้านาฬิกาสามสิบนาที มาที่ สิบนาฬิกาใช้เวลา สามสิบ นาที โยงเส้นจาก สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาที เป็นเวลาอีก สามสิบ นาที จากเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาที เป็นเวลา หนึ่ง ชั่วโมง หรือ หกสิบ นาทีค่ะ กีฬาประเภทต่อไป เด็กๆรู้ใช่ไหมคะว่าคืออะไร ใช่แล้วค่ะ มวยไทยนั่นเองค่ะ ถ้าการแข่งขันมวยไทยเริ่มจากเวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาที ถึง สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาที จะใช้ระยะเวลาการแข่งขันกี่ชั่วโมงคะ เวลาเริ่มต้นที่ สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาที ไปจนถึงเวลา สิบสามนาฬิกา เป็นระยะเวลา สิบห้า นาที จาก สิบสามนาฬิกาไปจนถึง สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาที เป็นระยะเวลา สี่สิบห้า นาที ดังนั้นแล้ว จาก สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาที ถึง สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาที เป็นระยะเวลา สิบห้า บวก สี่สิบห้า เท่ากับ หกสิบ นาที หรือ หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ เด็กๆสังเกตที่คุณครูวงกลมนะคะ เวลาเป็นนาทีเท่ากัน เราจะมาเขียนบนเส้นจำนวนค่ะ เวลาเริ่มต้นที่ สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาที เวลาสิ้นสุดที่ สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาที โดยเส้นแรก เราจะโยงมาที่เวลา สิบสามนาฬิกา ใช้เวลาไป สิบห้า นาที เส้นที่สอง จะโยงจาก สิบสามนาฬิกา มาที่ สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาที ใช้เวลาไป สี่สิบห้า นาที จาก สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาที ถึง สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาที ใช้ระยะเวลาทั้งหมด หนึ่ง ชั่วโมงหรือ หกสิบ นาทีนั่นเองค่ะ เราไปดูตัวอย่างการทำกิจกรรมแล้วหาระยะเวลากันนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่ง ลุงเริ่มทำสวน เจ็ดนาฬิกายี่สิบสามนาที ทำสวนเสร็จ สิบนาฬิกายี่สิบสามนาที ลุงใช้เวลาทำสวนนานเท่าใด เหมือนเดิมเลยค่ะเด็กๆ ให้เด็กๆสังเกตที่เวลาเป็นนาทีเท่ากัน เราจะเขียนบนเส้นจำนวน โดยเวลาเริ่มต้น เจ็ดนาฬิกายี่สิบสามนาที เวลาต่อไปเปลี่ยนจาก เจ็ด เป็น แปดนาฬิกายี่สิบสามนาที ใช้เวลา หนึ่งชั่วโมงหรือ หกสิบ นาทีค่ะ เด็กๆสงสัยกันไหมคะว่าทำไมคุณครูโยงมา หนึ่งชั่วโมง เพราะจากเวลาเริ่มต้นถึงเวลาสิ้นสุด เวลาเป็นนาทีเท่ากันค่ะ เราจะหาระยะห่างไปทีละ หนึ่งชั่วโมงค่ะ คุณครูเลยเปลี่ยนจาก เจ็ดนาฬิกายี่สิบสามนาที มาเป็น แปดนาฬิกายี่สิบสามนาที ตัวเลขต่อไป เด็กๆคงรู้แล้วนะคะว่าคุณครูจะโยงไปที่เลขอะไร ถูกต้องแล้วค่ะ เก้านาฬิกายี่สิบสามนาที ระยะห่างใช้เวลา หนึ่งชั่วโมงหรือ หกสิบ นาทีค่ะ ตัวเลขสุดท้าย คือ สิบนาฬิกายี่สิบสามนาที เป็นเวลาสิ้นสุด ระยะห่าง หนึ่งชั่วโมงหรือ หกสิบ นาที จากนั้นให้เรานับเวลาตามที่เราโยงเส้นไว้ มีกี่ชั่วโมงคะเด็กๆ ถูกต้องแล้วค่ะ ลุงใช้เวลาทำสวนไป สาม ชั่วโมงค่ะ เราไปดูตัวอย่างต่อไปกันเลยค่ะ พ่อเริ่มออกเดินทาง ยี่สิบสองนาฬิกา ถึงปลายทาง สองนาฬิกา พ่อใช้เวลาเดินทางกี่ชั่วโมง เหมือนเดิมนะคะเด็กๆ สังเกตที่นาทีค่ะ นาทีเท่ากัน เขียนบนเส้นจำนวน เวลาเริ่มต้นที่ ยี่สิบสองนาฬิกา เด็กๆพอเดาออกไหมคะ เวลาต่อไป คือเวลาเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะเด็กๆ เวลาต่อไป คือเวลา ยี่สิบสามนาฬิกา ระยะห่าง หนึ่งชั่วโมง หรือ หกสิบ นาที เพราะนาทีเท่ากัน เราจึงเปลี่ยนที่ชั่วโมงนะคะ ตัวเลขต่อไป คือ ยี่สิบสี่นาฬิกา ใช้เวลา หนึ่งชั่วโมง หรือ หกสิบ นาทีค่ะ แล้วตัวเลขต่อไปจะเป็นตัวเลขอะไรคะเด็กๆ เป็นเลขหนึ่งนาฬิกานั่นเองค่ะ แล้วทำไมเป็นหนึ่งนาฬิกาคะเด็กๆ หาคำตอบให้คุณครูได้ไหมคะ ใช่แล้วล่ะค่ะ เพราะในเวลาหนึ่งวันมีแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พอถึงเลข ยี่สิบสี่ เราต้องเริ่มหนึ่งใหม่ ฉะนั้นจาก ยี่สิบสี่ นาฬิกาถึง หนึ่ง นาฬิกา เป็นระยะเวลา หนึ่ง ชั่วโมงหรือ หกสิบ นาที ตัวเลขต่อไป คือ สอง นาฬิกา ใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมงหรือ หกสิบ นาทีค่ะ ดังนั้นแล้วพ่อใช้เวลาในการเดินทาง สี่ ชั่วโมงค่ะ ตัวอย่างต่อไปกันค่ะเด็กๆ คนงานเริ่มทำงาน ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที เลิกงาน เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที คนงานใช้เวลาทำงานกี่ชั่วโมง สังเกตที่เวลาเป็นนาทีนะคะเด็กๆ สามสิบ นาทีเท่ากันเลยค่ะ เราจะเริ่มเขียนเวลาเริ่มต้นที่เส้นจำนวน ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ถ้านาทีเท่ากัน เราจะเปลี่ยนที่นาฬิกาหรือชั่วโมงข้างหน้านะคะ จาก ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที เราจะโยงมาที่ ยี่สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ใช้ระยะเวลา หนึ่ง ชั่วโมงหรือ หกสิบ นาที เลขต่อไปคือ หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาที ตัวเลขต่อไปคือ สองนาฬิกาสามสิบนาที สามนาฬิกาสามสิบนาที สี่นาฬิกาสามสิบนาที ห้านาฬิกาสามสิบนาที หกนาฬิกาสามสิบนาที และสิ้นสุดที่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ดังนั้นแล้วระยะเวลาที่คนงานใช้เวลาทำงานคือ แปด ชั่วโมงค่ะ เด็กๆ คะ การบอกระยะเวลาเป็นชั่วโมง เมื่อเวลาเริ่มต้น และเวลาสิ้นสุด เป็นเวลาที่มีนาทีเท่ากัน สามารถบอกระยะเวลาได้จากการนับชั่วโมงบนเส้นจำนวน หรือการนับต่อ โดยการนับจากเวลาเริ่มต้น จนถึงเวลาสิ้นสุด เด็กๆลองทดสอบความเข้าใจ จากการทำแบบฝึกหัดในชั่วโมงนี้กันดูนะคะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะ